แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มสองชั้นประถมศึกษาปีที่สามหน้าสามสิบสาม อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ แบบฝึกหัด แปดจุดเจ็ด การหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการหาร ข้อหนึ่ง หาตัวตั้งโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร มีตัวอย่างมาให้นะคะ ถามว่าจำนวนใดหารด้วยห้าเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด เนื่องจาก ห้าคูณยี่สิบเจ็ด เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ดังนั้น หนึ่งร้อยสามสิบห้า หารห้า เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ข้อหนึ่ง จำนวนใดหารด้วยแปด เท่ากับ สามสิบห้า เนื่องจาก แปดคูณสามสิบห้า นะคะ เท่ากับเท่าไหร่ เอา แปดคูณห้า เป็น สี่สิบ ใส่ ศูนย์ ทด สี่ แปดคูณสาม เป็น ยี่สิบสี่ ทดอีก สี่ ยี่สิบสี่ แล้ว ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ได้ สองร้อยแปดสิบ นะคะ ให้สังเกต มี แปด แล้ว มี สามสิบห้า แล้ว จำนวนที่ยังไม่มีก็คือ สองร้อยแปดสิบ เราก็จะนำ สองร้อยแปดสิบ มาเติมนะคะ ดังนั้น สองร้อยแปดสิบ หาร แปด เท่ากับ สามสิบห้า ข้อสอง จำนวนใด หาร เจ็ด เท่ากับ สามสิบเก้า เวลาเราจะหาตัวตั้ง เราก็นำตัวหารมาคูณกับคำตอบนะคะ ก็จะได้ว่าเนื่องจาก เจ็ด คูณ สามสิบเก้า เท่ากับ เจ็ด คูณ เก้า เป็น หกสิบสาม ใส่ สาม ทด หก เจ็ด คูณ สาม เป็น ยี่สิบเอ็ด ทดอีก หก ยี่สิบเอ็ด แล้ว ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ได้ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ดังนั้นนะคะ มี เจ็ด แล้ว มี สามสิบเก้า แล้ว ตัวที่จะนำมาเติมก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบสาม หาร เจ็ด เท่ากับ สามสิบเก้า ข้อสามจำนวนใดหารด้วยสองเท่ากับห้าสิบสี่ เวลาต้องการหาตัวตั้งนะคะก็นำตัวหารคูณกับคำตอบก็จะได้ว่าสองคูณห้าสิบสี่เท่ากับนำสองคูณสี่เท่ากับ แปดนำสองคูณห้าเท่ากับ สิบได้หนึ่งร้อยแปดมีสองแล้วมีห้าสิบสี่แล้วจำนวนที่ยังไม่มีก็คือหนึ่งร้อยแปดดังนั้นหนึ่งร้อยแปดหารสองเท่ากับห้าสิบสี่ ข้อสี่จำนวนใดหารด้วยสามเท่ากับสี่สิบสอง เนื่องจากเราก็จะนำตัวหารนะคะก็คือสามคูณด้วยสี่สิบสอง สามคูณสองเท่ากับ หก สามคูณสี่เท่ากับ สิบสองได้หนึ่งร้อยยี่สิบหกมีสามแล้วมีสี่สิบสองแล้วจำนวนที่ยังไม่มีก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบหก ดังนั้นหนึ่งร้อยยี่สิบหกหารสามเท่ากับสี่สิบสอง ข้อห้าจำนวนใดเท่ากับเก้า จำข้อห้าจำนวนใดหารเก้าเท่ากับสามสิบหกนะคะต้องการหาตัวตั้งเนื่องจากนำเก้าคูณสามสิบหกนะคะเก้าคูณหกเท่ากับ ห้าสิบสี่ใส่สี่ทดห้า เก้าคูณสามเป็นยี่สิบเจ็ดทดอีกห้าทดก็คือนำมาบวกเพิ่มนะคะ ยี่สิบเจ็ดแล้วยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสองก็จะได้สามร้อยยี่สิบสี่ มีเก้าแล้วมีสามสิบหกแล้วจำนวนที่ยังไม่มีก็คือสามร้อยยี่สิบสี่ ดังนั้นสามร้อยยี่สิบสี่หารเก้าเท่ากับสามสิบหก ข้อหกจำนวนใดหารสี่เท่ากับหกสิบสี่ ต้องการหาตัวตั้งนะคะเนื่องจาก สี่คูณหกสิบสี่นำสี่คูณสี่เท่ากับ สิบหกใส่หกทดหนึ่งนำสี่คูณหกเป็นยี่สิบสี่ทดอีกหนึ่งเป็นยี่สิบห้าได้สองร้อยห้าสิบหก มีสี่แล้วมีหกสิบสี่จำนวนที่ยังไม่มีก็คือสองร้อยห้าสิบหก ดังนั้นสองร้อยห้าสิบหกหารสี่เท่ากับหกสิบสี่ ข้อเจ็ด จำนวนใดหารหกเท่ากับยี่สิบเก้าต้องการหาตัวตั้ง เนื่องจากหกคูณยี่สิบเก้า นำหกคูณเก้าเท่ากับ ห้าสิบสี่ใส่สี่ทดห้า นำหกคูณสองเป็นสิบสองทดอีกห้า สิบสองแล้ว สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่มีหกแล้วมียี่สิบเก้าแล้วจำนวนที่ยังไม่มีก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ดังนั้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่หารหกเท่ากับยี่สิบเก้า อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง